สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Larmy Homily Chart นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าตลาดเป็นไงบ้าง และมีหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นแข็งแกร่งของวันนี้นะคะ รายละเอียดนะคะ ไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูถึงของดัชนีไว้ก่อน ดัชนีวันนี้เป็นไงบ้าง เราพิมพ์คำว่า ไอ หกสาม เข้ามาเนาะ ปึ้งเข้าไป นี่คือเป็นของวันนี้ อ่ะ พี่ๆมาดูกันนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆได้ฟังวิดีโอของ Larmy นะคะ ในวันพฤหัสแล้วก็ในวันเสาร์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ เลยเราได้มีการเตือนพี่ๆว่าระยะสั้นมีความเสี่ยงเพราะอะไร ถูกไหมจำได้ไหมคะ ที่บอกว่าถ้าหากว่าเราดูจากของเอ่อ pattern สี่เก้า ascending นะคะ เลขเก้ามาแล้วนะคะ จริงๆแล้วเลขแปดมาแล้วเราต้องระวัง ส่วนที่เลขเก้ามานะคะ เขาเปิดต่ำปิดต่ำไปด้วย แบบนี้นะคะ ก็คือ confirm ว่าระยะสั้นมีความเสี่ยง เพราะว่าแท่งแดงกิน เอ่อ ก็คือว่าปิดเป็ดต่ำมากนะคะ ไม่ได้กินทั้งสองแท่ง แต่ว่าก็คือว่า เอ่อ กินค่อนข้างเยอะเนี่ย ลองดูกันนะ ราคาปิดเนี่ย จุดนี้ถูกไหมคะ อย่างน้อยคือกินไปหนึ่งแท่งไว้ก่อน แล้ววันศุกร์เป็นไงบ้าง วันศุกร์ตลาดก็ปิดเป็นแท่งแดงยังทำนิวโลอีกนะคะ เลยที่บอกว่าช่วงนี้ขาขึ้น แต่ว่าช่วงนี้คือ high เอ๊ะ ต้องเอาเส้นนี้ ช่วงนี้คือ high ราคามีการทะลุเลยกำลังผูกไปกลับมา ระยะสั้นคือมีแนว เอ่อ พักตัว แต่ที่บอกนะคะ พยายามลองดูว่าเส้นนี้เขาสามารถที่จะรับได้หรือเปล่า ก็คือแนวต้าน ก่อนหน้านั้นเป็นแนวต้าน ทะลุแล้วเส้นนี้กลายเป็นแนวรับ เลยลองดูกันว่าเส้นนี้นะคะ รับได้ไหม ปรากฏว่าวันนี้รับไม่อยู่เลยนะคะ วันนี้ตลาดสุดท้ายนะคะ ก็คือลงมา สิบสองจุดแปดสาม จุดนะคะ โอเค เลยที่บอกว่าระยะสั้นกำลังพักตัวอยู่นี่ ไม่ว่าเราดูจาก pattern สี่เก้า หรือเราดูจากเงินทุนที่บอกว่าเงินทุนเริ่มไหลออกในวันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมา เตือนว่าในอาทิตย์นี้นะคะ ตลาดก็คือมีโอกาสโยกก็จะสูง ถูกไหมคะ แนวโน้มใหญ่อาจจะยังมีโอกาสขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าระยะสั้นมีความเสี่ยงที่จะย่อ แล้ววันนี้ก็ลงมาจริงๆนะคะ เลยในระยะสั้นจริงๆในอาทิตย์นี้เราต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเพราะว่าเงินทุนเริ่มไหลออก เริ่มไหลออก เขาไม่ใช่ไหลออกแค่หนึ่งวันสองวัน โดยเฉพาะตรงนี้คือหนาด้วย เลยสิ่งที่เราต้องติดตามก็คือว่าในอาทิตย์นี้ตลาดเขาสามารถยืนอยู่เหนือริบบิ้นแดงได้ไหม หรือเขาสามารถที่จะพัก พัก พัก ย่อ สุดท้ายเขาสามารถยืนอยู่เหนือเส้นนี้ก็คือแนวต้านได้หรือเปล่า นะคะ ถ้าหากว่ายืนต่อได้เงินก็ยังมีโอกาสไปต่อก็มีโอกาสนะคะพี่ๆโอเคเนาะเลยอาทิตย์นี้นะคะ ตลาดมีโอกาสย่ออาจจะค่อนข้างสูง เลยสิ่งที่เราต้องทำนะคะ อาจจะก็คือนั่งทับมือไว้ก่อนเนาะแล้วก็ทำการบ้าน หรือว่าลองดูว่าหุ้นที่เขาแข็งแกร่งหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราจะได้มาติดตามดูกันเลยค่ะ โอเค อย่างเช่นวันนี้นะคะ เรามาดูหุ้นตัวแรกโซนี่ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะโซนี่เป็นไงบ้างคะโซนี่หุ้นตัวนี้วันนี้อ่ะเขาขึ้นมา สามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ amount ก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกัน วันนี้เขาสามารถที่จะเปิดสูงและเปิดสูงและปิดสูงไปด้วย นี่มาวิเคราะห์หุ้นตัวนี้กันเนาะ ก่อนหน้านั้นริบบิ้นสีฟ้ามานะคะ แบบนี้คือเป็นสัญญาณขาย ริบบิ้นสีฟ้าสัญญาณขาย หลังจากนั้นทิศทางคือชี้ลง ทิศทางชี้ลงนะคะ เราไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวกัน โอเคไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ จุดต่ำกับจุดต่ำก็จะมีการยกสูงขึ้น จุดต่ำมีการยกสูงขึ้น ส่วนที่จุดสูงเป็นไงบ้าง จุดสูงจุดนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มดูกันนะคะ มีการสูงมากขึ้นไปด้วย เลยหุ้นอย่างนี้เขาจะไม่ใช่แนวโน้มขาลงละ เขาอาจจะกลายเป็นไซด์เวย์สร้างฐานก็ได้ หรืออาจจะไปต่อ pullback กลับมาไปต่อกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็เป็นไปได้ เลยพี่ๆเลยหุ้นอย่างนี้เราสามารถลองติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะ แต่ทีนี้เรามาดูกันก็คือว่าตอนนี้ริบบิ้นเริ่มเป็นสีแดงอยู่นะคะ เริ่มเป็นสีแดง อ่า เริ่มเป็นสีแดง โอเคนะคะ โอเค เลยเรามาดูกันนะหุ้นที่โซมี่ถ้าหากว่าจำได้นะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้คุยกันเหมือนกันเนาะ โอเค ต่อมาคือหุ้นตัวนี้ เค จี อี เอ็น ตัวนี้นะคะ พี่ๆยิ่นหน้าจำได้เลยเนาะ ที่บอกว่าช่วงนี้มาแบบค่อนข้างแรงอะ่ะ เนี่ย ก่อนหน้านั้นคือบอกขาลงมาก่อน หลังจากนั้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ จุดต่ำมีการยกขึ้น เลยพี่ๆลองสังเกตดูนะ ถ้าหากว่าใครที่อยากหาหุ้นต้นน้ำก็มาประกอบไปด้วยก็จะยิ่งดีนี่ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น neckline อันนั้นราคาทะลุแล้ว pullback กลับมาพอยืนแถวนี้ได้นะคะ โอเค และจุดนี้เป็นสัญญาณซื้อที่ดี หรือใครที่ทำไม่เป็นช่วงนี้เปะแนวต้าน เปะแนวต้านคือจุดไหนก็คือของแท่งนี้ด้วย เลยเราซื้อจุดซื้อที่สอง จุดซื้อที่หนึ่ง จุดนี้ จุดซื้อที่สองก็คือแท่งเขียวใกล้ๆ แท่งเขียวแถวนี้ใกล้ๆ ส่วนจุดซื้อที่สามก็คือ ราคา sideway อย่างเช่นของช่วงนี้ บางคนอาจจะดูไม่ชัดเลย Larmy ว่าใหม่ให้ดูนะ ช่วงนี้ sideway ส่วนราคามีการทะลุแนวต้านเลยแท่งนี้เป็นสัญญาณซื้อเลยช่วงเวลานะคะ ช่วงนั้นนะคะ เวลาไม่กี่วันราคาไปไกลมากเลยนะโดยเฉพาะแท่งนี้ไปด้วย แล้วทีนี้นะคะ วันนี้เขาก็ได้มีเกิดเลขหนึ่งเลขสองมานะคะรายใหญ่ก็มีมากขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่คุมราคาอย่างเต็มที่ วันนี้แข็งแกร่งมากเลยนะ ตลาดลงเขาไม่สนใจเลยนะ ไม่สนใจตลาดเลย เขาขึ้นของเขาเอง แล้ววันนี้ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลยพี่ๆลองดูกันว่าหุ้นอย่างนี้เขาจะมีโอกาสจะไปต่อ หรือเปล่า โอกาสมากหรือว่าน้อย พี่ๆก็สามารถทำการบ้านได้เลยนะ ตัวที่สาม ไอ ไอ จี ไอ ไอ จี เป็นไงบ้าง ไอ ไอ จี หุ้นตัวนี้เป็นไงบ้าง ก่อนหน้านั้นคือเนี่ยช่วงนี้ขาลงมาก่อน เดี๋ยวเรามีขยายของช่วงนี้เนาะ ขาลงมาก่อน แล้วทีนี้นะคะเป็นไงบ้าง ก็คือกำลังที่จุดต่ำยกขึ้นแล้วนะคะ ส่วนที่จุดสูงจุดนี้นะคะไฮยังไม่ได้ทะลุนะ เลยกำลังทำอยู่ในอย่างนี้เลย ตอนนี้มีรายใหญ่พุ่งขึ้นแล้วนะ เงินทุนไหลเข้ารีพี่มาดูกันว่ามีโอกาสที่จะเบรกเอาได้ไหม ถ้าเบรกเอาได้นะคะ จุดสูงจุดนี้ก็ทำ new high อย่างนี้ได้ อาจจะก็กลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้กันนะคะ โอเค เลยพี่ๆคิดว่าหุ้นตัวนี้ตอนนี้มีรายใหญ่ เงินทุนก็เป็นแท่งสีแดงหมายถึงว่าเงินทุนไหลเข้า เราคิดว่าเขามีโอกาสไปต่อไหม พี่ๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ อ่ะ ตัวมาตัวที่สี่ ตัวที่สี่เป็นหุ้น เอส ที เอ เอส ที เอ เดี๋ยวเราไม่หานิดนึงนะ เอส ที เอ ดูจากของตลาด เอ๊ะ เดี๋ยวมานิดนึง ช้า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 อ่ะ จุดนี้ เอส ที เอ หน้าตาเหมือนกันไหม หน้าตาไม่เหมือนกัน ช่วงนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นขาลงมาก่อนเลย ขาลงมาก่อน ช่วงนี้ที่เขาขึ้น แต่นี้ที่อ่านว่า rebound เท่านั้น แนวโน้มใหญ่ลงถูกไหมคะ ส่วนที่ระยะสั้นที่เขาขึ้น แต่นี้เราจะอ่านว่า rebound อ่านว่า rebound นะคะ rebound rebound นะ rebound ของช่วงนี้เลย ในช่วงนี้นะคะ ก็คือกำลังไปต่อแล้วราคาปิสามารถยืนอยู่เหนือริบบิ้นได้ สองวันนี้มาแล้ว ริบบิ้นยังแคบอยู่ เอ่อ ตัวนี้แคบลงแล้ว แคบมาก ถ้าหากว่าไปต่อสักอีกหนึ่งวันมีโอกาสเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเต็งก็จะสูง มีรายละเอียดมากขึ้นด้วย เงินทุนก็ไหลเข้านะคะ เงินทุนก็ไหลเข้า โอเคเนาะเงินทุนไหลเข้า เออ โอเคเงินทุนไหลเข้า แล้วต่อมาอ่ะต่อมา อันนี้คือเป็นหุ้น เอส ที เอ นะ แล้วอย่าลืมนะหุ้นอย่างนี้เขาขึ้นเยอะระวังนะคะระยะสั้นระวังนะมีโอกาสจะย่อ อาจจะไม่ได้ย่อเยอะขนาดนี้นะหมายถึงว่าหุ้นขึ้นเยอะยังไงมีโอกาสย่อก็คือหรือว่าลงอยู่แล้วเขาไม่สามารถขึ้นอย่างนี้ตลอดเลยถ้าหากว่าวันหลังที่เราเห็นว่าแท่งเทียนเขาไม่สามารถทำ new high สักสองวันหรือเป็นแบบแท่งแดงใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้ เกิดใต้เอ่อเกิดเรียกว่าเอ่อ engulfing อ่ะแดงกินเขียวไปเลยนะคะอย่างนี้เป็นสัญญาณขายในระยะสั้นโอเคนะ ตัวมาตัวที่ห้าโอล่าอ่ะ โอล่า สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะหุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้เป็นไงบ้างคะหุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้ก็คือว่าเขาเป็นริบบิ้นแดง เป็นริบบิ้นแดงแล้วเป็นไงบ้างราคาขึ้นอยู่และช่วงนี้กำลัง sideway อยู่เลยกำลัง เอ๋วันนี้เหมือนเขากำลังทดสอบอันนั้นเราไม่เอาของจุดนี้นะ ราคาสูงสุด ทะลุไปแล้วแต่ว่าราคาปิดก็คือใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราไม่เอาให้ดูนะเอาให้ดูแบบๆก็คือมาของแถวนี้เลย เห็นไหมคะกำลังเท่าเทียมกัน นะคะแต่ว่าราคาเป็นอย่างนี้กันเลยเลยหุ้นที่ทำ pattern ไปอย่างนี้ตอนนี้มีรายใหญ่อยู่เงินทุนไหลเข้า เราคิดว่ามีโอกาสไปต่อไหมถ้าดูเป็นอย่างนี้แล้วนะจริงๆแล้วโอกาสไปต่อก็จะมากกว่านะคะรายละเอียดเราสามารถติดตามตัวกันได้วันนี้ตลาดลงแต่เขาขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะสองร้อยสามสิบเจ็ดล้านก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ อ่ะแล้วตัวมาก็เป็นหุ้น F Smart สำหรับหุ้นตัวนี้ F Smart เป็นไงบ้างคะ ก็คือว่าราคา ขาลงมาก่อนเนี่ยลงขึ้นลงช่วงนี้ค่อยๆขึ้นแล้วช่วงนี้ก็ทะลุแนวต้านเลยเห็นไหมคะหุ้นขึ้น ลงขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือกำลังพักตัวอยู่แต่ว่าแนวโน้มใหญ่เป็นไงบ้างแนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ลิปปิ้นลิปปิ้นเต็งอยู่ปากกว้างขึ้นนะคะลิปปิ้นเต็งปากกว้างขึ้น ตัวมาตัวที่เจ็ด ไอ แอล เอ็ม สำหรับหุ้น ไอ แอล เอ็ม นะคะตัวนี้เป็นไงบ้างคะ ตัวนี้ก็คือว่า ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่จุดต่ำจุดต่ำสูงขึ้นสูงขึ้นส่วนจุดสูงจุดสูงก็สูงขึ้นแต่ว่าระยะสั้นเราต้องระวังนิดนึงเขาสามารถที่จะทำ new high ได้ไหม ตอนนี้นะเป็นริบบิ้นแดงมีรายใหญ่อยู่เงินทุนก็ไหลเข้าตอนนี้วันนี้ขึ้นมา หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ห้าสิบแปดล้านก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยหุ้นอย่างนี้ก็คือยังเป็นแนวโน้มที่เขาขาขึ้นกำลังจะทดสอบแนวต้านถ้าหากว่าท่านไหนมีของอยู่ก็ดีใจไปด้วยนะ ต่อมานะคะตัวที่แปด อาร์ บี เอฟ อาร์ บี เอฟ นะคะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ ตัวนี้ตอนนี้ลองสังเกตดูนะจุดต่ำเขาไม่ได้คือเอ่อจุดต่ำไม่ได้มีการยกขึ้นเนาะแต่ว่าละเอียดสั้นทำแพทเทิร์นแบบ V เห็นไหมคะแบบนี้อาจจะเห็นภาพมากกว่าเห็นไหมคะริบบิ้นเต็งให้ซื้อตอนนี้ยังเป็นริบบิ้นเต็งอยู่ปากกว้างขึ้นอยู่แล้วก็จะมีรายใหญ่ก็พุ่งขึ้นเงินทุนก็เงินทุนก็มีเป็นเงินทุนไหลเข้าวันแรกนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราจะมาเช็คดูว่าหุ้นของนักลงทุนพี่ๆที่ถามมาหน้าตาเป็นไงบ้างเลย หน้าตาเป็นไงบ้าง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นหุ้นอะไรคะหุ้น อี อี ไอ อี อี ไอ ตัวนี้ เอ๊ะ อี อี ไอ นะ ริบบิ้นเต็งอยู่ปากก็ยังกว้างอยู่นะราคามีการพักตัวมาสองวันละแต่ว่าวันนี้วันนี้เป็นไงบ้างเอ๊ะขยายให้ดูนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาเมาส์มาที่ตรงนี้อะ วันนี้นะคะเขาสามารถปิดสูงได้หมายถึงว่าราคาปิดวันนี้เขาสูงกว่าราคาปิดของวันก่อนหน้าก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วย โอเคเนาะเริ่มมีการดีขึ้นแต่ว่า เงินทุนเริ่มไหลออกแล้วนะเลยต้อง ติดตามหุ้นตัวเองอย่างใกล้ชิดยังไงวันนี้ก็ยังแข็งแกร่งเพราะว่าตลาดลงเขายังขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง ซี ไอ จี ตัวที่สอง ซี ไอ จี นะคะเรามาดูจากแท่งเทียนสามารถรู้ได้เลยว่าสภาพคล่องนะคะก็คือดูจากแท่งเทียนแบบนี้ก็คือสภาพคล่องถือว่าค่อนข้างน้อยนะเนี่ยวันนี้ก็มีไม่เยอะนะคะก็คืออยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่สิบเก้าล้านอ่ะ วันนี้เอ่อปิดสูงแล้วราคาก็ยืนอยู่เหนือริบบิ้นได้ริบบิ้นแค่ลงมีรายใหญ่เงินทุนไหลเข้าถ้าหากว่าเรามีของอยู่หมายถึงสองวันนี้นะเรามีของอยู่ มีโอกาสไปต่องั้นพี่สามารถทำตามระบบแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีของอยู่หุ้นที่บอกว่าไม่มีสภาพคล่อง เราพยายามหลีกเลี่ยงนะโอเคนะเข้าใจกันเนาะตัวมาคือ บี อี ซี บี อี ซี หุ้น บี อี ซี นะคะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงบ้างคะ ตัวนี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะ เอ่อ ริบบิ้นเป็นไงบ้างเอ่ย ริบบิ้นยังเป็นสีแดงอยู่ ปากยังกว้างขึ้นอยู่ ราคามีการพักตัว ในระยะสั้นหุ้นของพี่กำลังพักตัวอยู่นะ แล้วก็นี่คือเป็นไฮ ไฮเก่า ไฮเก่าของเขาไม่ได้ผ่านนะ เลยเขาเจอต้าน ไม่ผ่านก็มีการพัก ริบบิ้นเป็นแนวรับ เลยลองดูว่าเขาจะรับได้อยู่ไหม หรือเราจะเล่นสไตล์อะไร ถ้าหากว่าเราเล่นสั้นจริงๆแล้วนะ ถ้าหากว่าใครที่เล่นสั้น เห็นไหมคะ นี่คือเป็น engulfing แบบชัดๆ แท่งแดงกินแท่งเขียว แต่นี้คือเป็นสัญญาณขายในระยะสั้น โอเคนะ เลยที่บอกว่าเราอะต้องมีความรู้มาประกอบ อย่างนี้ทำให้เรากล้าตัดสินใจ และโอกาสทางกำไรก็สูงนะคะ ต่อมาตัวที่สี่เป็นหุ้น เอส ซี จี พี หุ้น เอส ซี จี พี นะคะ ตัวนี้ หุ้น เอส ซี จี พี ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือว่าจุดต่ำมีการยกขึ้นนะคะ จุดสูงเป็นไงบ้าง ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เนาะ ถ้าดูจากจุดนี้ก็คือยังไม่ผ่าน อ่ะ เรามาดูกัน ตอนนี้เป็นริบบิ้นแดงอยู่ รายใหญ่ก็มาก รายใหญ่ก็อยู่ เงินทุนก็ไหลเข้า อย่างน้อยคือยังเป็นริบบิ้นแดงอยู่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือเป็นหุ้น K K J K J อะไรเอ่ย เค เจ แอล ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เอ๊ะ หลายครั้งก็มีคนถามอยู่นะหุ้นตัวนี้ ตกลงเป็นพี่คนเดียวหรือเปล่าเนาะ อ่า ละเอียดสั้น sideway sideway เสร็จราคาก็เป็นแนวต้าน แต่ว่าช่วงนี้แนวต้าน high ก็ไม่ผ่าน ราคาก็มีการพัก เลยระยะสั้นอยู่ในแนวรับตรงนี้ อยู่ในแนวต้านตรงนี้ เลยนี่คือเป็นช่องว่างในระยะสั้น ระยะสั้นโอกาสเขาลงตกก็มีมากกว่านะ มีการพักอีกนิดนึง เพราะว่าเงินทุนยังเป็นไหลออกอยู่ไง และเป็นวันแรกด้วย โอเคกันนะ พี่ๆ เลยนี่คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้นะ ถ้าหากว่าพี่ๆชอบเนื้อหาของวันนี้ ก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ Larmy ทำคลิปด้วยนะคะ แล้วตลาดพักตัวเนาะ อาทิตย์นี้ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าเราต้องติดตามแนวโน้มใหญ่ไปด้วย ก็มีโอกาสนะคะ เลยพี่ๆ ขอบคุณนะคะที่ฟังถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ